สาลี่อิด หักสาวโบนัสก่อน เอาได้หน่วยหนึงละหน่วยใหญ่ เพิ่นไปดงมาแล้ว ได้กระเหาะมาตอนมาคำสูนนะ มาแต่ชิเลอร์ ฮะ เจ้ามาแต่เชื่อเจ้านะ ทักทายสบายดีสบายดีพี่น้องปองปายหมดสุขุสุคน พบพอกันคือเก่าคือเดิมกับบ่าวคำสูน เอามื้อนี้ก็ออกมา สวนมันต้นทุกคนหลังจากที่ หายหน้าไปหายตาไป ดนเติบเนาะเพราะว่าบ่าวคำสูนก็ ไปห้องหมอเนาะไปห้องหมอไป กวดสุขภาพแล้วก็ ไปรักษาตัวหาซั่นไป เพราะว่าบ่าวคำสูนเป็นนั่น เอิ้นว่าข้ออันหยังก็ หมอเพิ่นว่า ต่อมไทรอยด์เนาะนี่บ่าวคำสูนเบิ่งนี่เบิ่ง อยู่เบื้องขวานี่แหละ แต่ว่ายังบ่ทันใหญ่นะทุกคนยังบ่ทันเป็นพิษเป็นหยังเพิ่นว่า กินยากินหยังแล้วยังสิดีอยู่นะก็เลย คลำหลายแนวเด้อทุกคนเลยแต่คลำ ปิ้งก็บ่ได้กินเลยปิ้งนะ ได้กินแต่ต้ม ได้กินแต่แกงจืดนะแต่ว่าแตงมันยังกินได้นะ มื้อนี้ก็ออกมาสวนมันต้นทุกคน ออกมาสวนมันต้นออกมาตัดหญ้านะ โอ้หญ้าก็หกขนาดสวนมันต้นนี่ก็ ออกมาตัดหญ้าแล้วก็หาอยู่หากินเด้ หาอยู่หากินนำไห้ละ ตัดหญ้าไปนำเก็บแตงไปนำนะทุกคนนะ ไป สิพาเลาะเรียบเพิ่ง บ่เริ่มมันหก โอ้มันต้นกา ถือว่าห่าง มันตาย ปลูกแล้วก็ตายแต่ว่างามอยู่เลยทุกคน มันต้นงาม แต่ว่ามันห่างนะ ว่าปลูกแล้วมันตายนำ นี่ ทางพี่ปลูกก่อนนะทางพี่แต่ว่า ปลูกก่อน โอ้บอนนี่แหงกระเต็ก วางเลย เก่งเก่งคักอะไรบอนนี่ เอา สิตัดบอนนี้แหละทุกคน ป้าโต ปาดบักแตง โอ้ ขาดครึ่งเลย เอา ได้กินครึ่งหนึ่ง พอดีได้กินบักแตงครึ่งหนึ่งนะ เอาไปแล้วครึ่งหนึ่งบ่เห็น อยู่พุ่มหนึ่ง โอ้ สโนเพิ่นกะ บ่อนนี้เพิ่นหลก หลกอ้อมกกมัน หาเก็บแตง อยู่ให้กินนะ หิวข้าวละ สิเลิกกะตาเจ้าเนาะ โอ้ ฟ้ามืดฝน โอเคทุกคน วันนี้ก็สิหาเก็บแตงเก็บยอดผักยอดเผือก่อน เอาไปให้อยู่ให้กิน จักสิได้กินเพิ่นนะ หาแนวแบบแกงเชื่อ มันต้นก็ว่างเป็นว่างนะทุกคน โอ้ วันนี้แฮงเต็ก เป็นเติร์ดโลด
หาแตงไปนะ
เห็นบ่แตง
แตงน้อยบ่
ยอดผักโจะๆ เลยทุกคน
โอ้ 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 ใช่ ใช่
นี่ ยอดมะอูบนี่ คือมะอูบ โอ้ โต โอ้ หนูกินนะ อ้า โอ้
ไก่
ทั้งหนูทั้งไก่พี่น้อง ฮะ โอ้เสียดาย แตงไฮ หนูกินไหมล่ะ โอ้นี่
มันใกล้
สุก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 
บ่ชุก
เอาแล้วนะใครกินได้เนี่ย นี่ เอาได้หน่วยนึงละหน่วยใหญ่
เอาบ่น้อยๆค่ะไปกินกับลาบ
เอา น้อยๆก็เอา
ลาบ อ้าว
เอา
เอาไปยังนัก
ปลากระทิมเวลา
ให้หมู
ให้หมู อันนี้ก็
สรุปหาอาหารให้หมูบ่
หมูแน่คนแน่เลย
คนที่ได้กินอยู่บ่ ใครอ่ะเด้อป้าคำพูด
ยอดผักมีแต่ยอดโจะๆเนาะ
โกกันเลย
อ๋อนี่นี่นี่ อันนี้เพียอันนั้นเด้อนี่เด้อมันล่นเนาะ นี่ หมากตะกบ อันนี้มันออกสีส้มๆนะรุ่นนะ ตะกบตะกบจักเหลี่ยมเนาะนี่แปดเหลี่ยมบ่ สี่เหลี่ยมนะหวานนี่สี่เหลี่ยม
มานี่ก็เห็นแตงอีละเต็มกระต้าแล้วจะ ยังอยากบีบอยู่ได้ <laughs> ยังมีความหวังอยากกินแตงสุกก็ คือก้าวทุกคนเลย <laughs> เอาหน่อยนี่ก็เป็นนี่วะ เอาบ่ว่าคำสูน เอาก็ยาเนาะ
ปิดแล้วนะ เบอร์ แก่แล้วบ่โอ้นี่งามมาเลย สาลีอิด ฮักสาวโบนัสก่อน เพิ่นมากินเท่าไหร่นี่ นี่ดิ เอา โอ้ตัวนี้น้อยเลยตัวนี้
มีเม็ดกระเจือ
เอาไปพัดก็ได้ พัดกิน โอ้เต็มกระยังแล้วบ่ โอ้ ผักเต็มกระยังเลยทุกคน
เก็บผักบวงไว้ทุกคนนะ
นี่ผักบวงนี่เนาะ
ตอนนี้นอนบ่ค่อยหลับมักตื่นสายก็เถอะ <laughs> ไปกินผักบวงเข้าไป
นอนรับดีบ่เนี่ย โอ้
ใครกิน
ปกติก็ตื่นสายอยู่แล้วนะ
นอนรับ
ปกติก็ตื่นสายอยู่แล้ว
พี่เอิญมาพักตื่นสายบ่จ๊ะ
มักตื่นสาย งามๆเลย
อู้น้อยก็งาม เอาสินึ่งผักรวมมื้อนี้
เก็บไปหลายค่อยมักได้ผักม่วง
บ่ ผักบวงกับเมียนี่มักกะไดกว่า
อย่าให้เลือกเลยให้เจ้าเสียใจ
เจ้าคือบ่พอผักบวงก็เนาะ <laughs> จะเสร็จในแต่งงานกับผักบวง
หลายเติบละ
หวาน แบกจักก็ยังอยากเอาแต่งอยู่ สงสารผู้พายนี่เด้อ
อันนี้ แห้วๆนิดนึงนะ
มีแต่น้อยชุกเพิ่นว่าตอนปิดนะ ตอนกินผ้าดิ โอ้ย
มันนี่ก็มาเทาะมานี่ ได้เพิ่นแน่นี่ เครื่องไห มีผัก มักแตงสลี เอาอันนี้มาเชื่อเนี่ย
ของผู้ด้านเอามาฝาก
โอ้ ของลุงดาดพี่น้องเลย นี่ เพิ่นไปดงมานะ ในกระเหาะมาตอนมาคำสูนนะ
เฮ็ดลาบบ่มันเฮ็ดหยัง
โอ้ พอดีเลยทุกคนเลย กินครับ ผักกับนี่แหละ เอา เดี๋ยวสโนจัดการเดี๋ยวค่อยสิลงไปจี้นี่นะจี้อันกระเหาะนี่ทุกคน จี้แล้วก็เฮ็ดลาบนะ
หมู
แม่นหนู
เยอะ เยอะจัง เยอะจ้ะ
กระเหาะ
อะฮะ
เรียกว่ากระลอก
กระลอก
กระลอกภาษาไทย
กระลอก
ภาษาไทยกระเหาะ กินบ่
ได้เพชรบ่
เผ็ดเหรอ
คิดจังไปเบิ่งคิดอาก่อน
แซ่บ
ข้าวคั่ว
หอมแซ่บ
เสิร์ฟ หัวไชไข่นำ
เซอร์บ่
หัวไข่หัวไชเคอ
ภาษาไทยเด้ตะไคร้
จักจัก
<laughs> คือกินอันนี้ซื้อๆก็หิวละ สงสัย เทคนิคเสียงเมี่ยงกินข้าวแซ่บละบัดนี้ สายแล้ว ซื้อเธอใบหัวสิเธอระยะบ่เลย
มึงซิมมึงดู
บ่คงจูนจ้ะ
ซิมเบิ่ง
<laughs> จับไก่
กินนะ
กินข้าว
กรอบๆ อีกหน่อยนึง
เอา ข้าวไหม้บ่
ข้าวไหม้
ข้าวไหม้บ่
เริ่มเป็นข้าวไหม้แล้ว ขี้พวนมันนี่ต้มให้น้ำซุปนะทุกคน ทิ่มแต่ขี้แก่มันนะ โหมันนี่ต้มให้น้ำซุปนะทุกคน น้ำซุป โหมันกับกระดูกมันตีนมันนี่ ต้มให้น้ำซุปเบิด กระดูกมันผักลาบ โลสองน้ำนะ เอาวันนี้ก็มาปรุงนะทุกคน เดี๋ยว คั้นมะนาวกัน
บีบเอาน้ำมันระยะนี่เปลือกตัวนะ
ใส่เกลือเนี่ยนะ
เค็มใช่ไหมนะ
ใส่นัวลงไป เสียหน่อยเสียน้อยเสียหลายเสียบหลาย
พอแล้ว
เอา เสิร์ฟเผ็ดหลายเนี่ยยัง แซ่บ ข้าวคั่วลงไป หอมขนาดทุกคน เบิ่งซิมมันก่อน แซ่บอยู่บ่ นี่นะ สุดยอด พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ เอาเรียบร้อยทุกคน
เอาเลยลาบเนี่ยเออน่ะ
ลาบ เหาะนะ
ลาบเอาแม่
ต้มซุป
เอาแม่ลาบนี่
ผักเขากัน ผักคำพู บูรพากับแตงไฮนะ
แซ่บแซ่บแซ่บอร่อย
ตั้งจุดเป็น มันเกิดคนวัว ได้ออกแดดออก แดดแดดออกแดดออกแดด แดดออก
น้ำ
มันเกิด
โบโบ กินมาลวงมี่นี่ นี่มันไม่ถามนะ มันมีคำโต๊ะ กินเพื่อกู้คือยาไว้
แต่บนัดพัทยาละอิ่มอ่ะ
กับหมกแตง
ว่าแต่
ไม่ใช่เพชรอะไร
แดงกิ่ง
ลูกมากินไหมกินนะ หอม เอาเด้อทุกคน กินลาบอย่างก็ กระเล่น
อ๋อ
อ๋อ
อิ่มแล้วโบเจ้านะอิ่มแล้วบอก
มุยวงชุดน้
อิ่มแล้วโบเจ้านะ
อ๋อ ภาษาไทยกระรอกบ่นั่นบ่
ำกระรอก
แต่
เดี๋ยวก็เอา
ใบของผู้นะมักเป็นใบนะ
เบิ้ง แม่นจีรอซื่อๆ แม่นจีรอหนอน
พาอยู่แล้ว
ไว้ตารางขึ้นตารางหมดไว้หมดตึกทัน
ฮะ อย่าจู้
ได้ค่ะ มันหอม เป้านะลูกอะ เล็ดใช้บ่วงกับเป้าลง มือ เป้านะ
เบ้าไป
น่าไอ้พ่อบอก
ทุกคนเนี่ยละมาแล้ว มันเลิกกันแล้วละมา
เออ
แม่มันเขาไม่
โมอยากกินเนี่ย มันไม่แซ่บ
หอม หน่วยจุ้ง
เอาทุกคน หลังจากที่ว่ากินข้าวกินน้ำยาแล้วก็เฮามาให้พี่คือเก่าเนาะ เฮามาตัดหญ้า ว้าตัวเพื่อสิแล้วเนี่ยก็พอแห้งนะทุกคนนะ เบิ่งดูซะ อ๋อบางกว้างหายนะ โอ้กระท่อมเนี่ยกระท่อมนี่แต่เก่าแต่เฮ็ดไห้ทำอิฐนะอยู่นี่ละอยู่กระท่อมนี่ทุกคน อยู่กระท่อมกระต๊อบนี่ละ ตอนนี้พังมาละเหลือแต่บ่อนนี่ พอได้สน น้ำมันก็แพงนะช่วงนี้น้ำมันแพงเงินก็เฟ้อนะทุกคน น้ำมันแพงเงินเฟ้อ เศรษฐกิจบ้านเฮาโอ้ยเริ่มอยู่ยากละ มันต้นก็เป็นราคาให้แค่ไหนปีนี้ ราคาซ้ำเก่าอยู่ยังบ่รอด มีแต่แนวแพงๆทุกคนเลย เอาโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มาวันนี้ก็สิได้ไปหาตัดหญ้าก่อนทุกคนเลยเนาะหาตัดหญ้าก่อนก็สำหรับคลิปนี้ก็มาวันนี้ก็ขอบใจเนาะ FC ทุกคนแล้วก็พี่น้องป้องปายทางฝั่งไทยเด้อที่เข้ามาติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวคำสูนเนาะบ่าวคำสูนกับซูเนี่ยยังอยู่ในโซกที่ว่าปิ่นปัวตัวเองรักษาตัวเองทุกคนเลยก็ยังบ่ทันหายดีคักกินยาก็คือว่ายังอันพอทุเลานะกินยาแต่ว่ายังบ่ทันหายดีปิดแล้วทุกคนแต่ยังสู้กับโรคนี้ต่อไปนะทุกคนนะอ่ะสำหรับใครที่ว่าเข้ามาใหม่เนี่ยก็ลืมเนาะฝากกดติดตามเพื่อกำลังใจบ่าวคำสูนเด้อสำหรับผู้ที่ติดตามแล้วก็ขอบใจทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามสำหรับผู้เก่าและผู้ใหม่เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายทุกคน คลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้หาตัญญาก่อนทุกคน ขอบใจเด้อ